ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนกองกำกับการสองกองบังคับการสอทสี่ได้สืบสวนจากแอปพลิเคชัน Facebook พบผู้ที่มีพฤติกรรมในการขายสลากกินรวบและเชิญชวนให้เพื่อนใน Facebook ซื้อโดยขายในราคาเบอร์ละหนึ่งร้อยบาทซึ่งเป็นการกระทำความผิดตามพรบการพนัน พลตำรวจโทวรวัฒน์ วัฒนครบัญชาผู้บัญชาการสอท จึงได้สั่งการให้ทำการสืบสวนหาเจ้าของบัญชี Facebook ดังกล่าวและรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอหมายค้นจนสามารถขออนุมัติหมายค้นจากศาลจังหวัดแม่สอดก่อนนำหมายค้นเข้าตรวจค้นที่อาคารแห่งหนึ่งในตำบลแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากซึ่งเปิดเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวพบนางสาวมลิวัลย์จากการตรวจค้นพบโทรศัพท์มือถือที่ลงชื่อเข้าใช้บัญชี Facebook ชื่ออาร์มี่มลิวัลย์และตรวจสอบพบว่ามีการโพสต์เชิญชวนให้มีการซื้อขายเบอร์สลากกินรวบงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เบื้องต้นนางสาวมลิวัลย์ให้การว่าตนเองมีอาชีพเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวซึ่งมีรายได้แค่วันละหลักร้อยซึ่งไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพจึงได้โพสต์ขายสลากออนไลน์ใน Facebook ซึ่งนางสาวมลิวัลย์ยอมรับว่าตนเองได้ขายสลากออนไลน์มาแล้วได้ประมาณหนึ่งปีโดยมีรายได้จากการขายสลากดังกล่าวกว่าเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่น บาท เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหาจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันในการเล่นซึ่งมิได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานและได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.แม่สอดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป จากกรณีนายศิรพัฒน์อายุ สามสิบห้า ปีอาชีพค้าขายพร้อมด้วยแม่คือนางสาวอัญชลีอายุ หกสิบเอ็ด ปีผู้เสียหายได้เดินทางเข้าร้องเรียนขอความเป็นธรรมกับนายกิตติคุณต้นยางที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร ว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาขณะกลับจากตลาดมาถึงบ้านพักในอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมมีหัวหน้าชุดจับกุมคือพันตำรวจโทเรวัชสุริยะสารวัตรสืบสวนสอบสวนสภ.ไทรน้อยพร้อมตำรวจชุดสืบสวนกว่าสิบห้านายบุกเข้ามาตรวจค้นนางสาวอัญชลีซึ่งไม่ได้มีการแสดงเอกสารเข้าจับกลุ่มและตรวจค้นโดยอ้างว่ามาจากปปส.โชว์บัตรที่ระบุว่าเป็นสังกัดสภ.ไทรน้อยและมีหญิงที่อ้างเป็นตำรวจขอทำการตรวจค้นตัวมีการยึดกุญแจรถจักรยานยนต์ตรวจค้นรถจักรยานยนต์ทั้งหมดและบุกเข้ามาทำร้ายลูกชาย ซึ่งผลจากการตรวจค้นไม่พบยาเสพติดหรือสิ่งของผิดกฎหมายแต่อย่างใด ซึ่งเห็นว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดดังกล่าวไม่ได้ปฏิบัติตามข้อบังคับแห่งกฎหมายเบื้องต้นผู้เสียหายจึงได้เดินทางเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับพนักงานสอบสวนสภ.ไทรน้อยเพื่อให้ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมทั้งหมดสิบห้านายในข้อหาหนึ่งห้าเจ็ดปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและข้อหาร่วมกันบุกรุก โดยล่าสุดที่ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการสภ.ไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนายเกียรติคุณต้นยางได้พาผู้เสียหายทั้งสองคนเดินทางเข้าพบพันตำรวจเอกเมษนนท์นาขวัญผู้กำกับการสภ.ไทรน้อยเพื่อพูดคุยเจรจากรณีดังกล่าวโดยมีหัวหน้าชุดจับกุมเข้าร่วมพูดคุยเจรจาและมีการพูดคุยชี้แจงในทุกประเด็น ขณะที่ผู้กำกับการสภ.ไทรน้อยได้กล่าวชี้แจงว่าในวันดังกล่าวได้มีการระดมกวาดล้างยาเสพติดซึ่งมีเจ้าหน้าที่ประมาณสิบสองคนเข้าไปที่บ้านของผู้ร้องเรียนเจ้าหน้าที่สืบสวนมีข้อมูลจึงเข้าไปบริเวณดังกล่าวเพื่อตรวจสอบซึ่งเป็นขั้นตอนของการปฏิบัติหน้าที่ส่วนเรื่องบัตรตามที่มีข่าวนำเสนอออกไปคิดว่าอาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนซึ่งบัตรดังกล่าวไม่ได้ออกให้เฉพาะเจ้าพนักงานของปปส.แต่จะมีตำรวจสรรพสามิตเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจตรวจค้นจับกุมและในบัตรจะมีการระบุตำแหน่งซึ่งเจ้าหน้าที่ได้มีการแสดงบัตรชัดเจนอยากให้เข้าใจว่าไม่ใช่การแอบอ้างพร้อมได้ขอโทษในฐานะผู้บังคับบัญชาที่ทางสารวัตรไม่สื่อสารให้เข้าใจจนทำให้ทางผู้ร้องเรียนและประชาชนทั่วไปรู้สึกตกใจกลัวแต่ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมในข้อเท็จจริงที่ตรงกันทั้งสองฝ่าย โดยหลังจากนี้จะรวบรวมข้อเท็จจริงในส่วนของสำนวนคดีส่งไปที่สำนักงานปปท.เนื่องจากเป็นการกล่าวหาในการทุจริตต่อหน้าที่เพื่อให้ปปท.ทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไป
วันนั้นก็เป็นเป็นการระดมยาเสพติดด้วยอะไรด้วยนะครับก็ก็ไปกันตรวจตระเวนไปก็ก็ ทางการสืบสวนเนี่ย ก็มันก็มีข้อมูลซึ่งตรงเนี้ยมันมันไม่สามารถเปิดเผยได้ก็ตรงนั้นไม่เป็นไรหรอกนะครับก็ก็เข้าไปตรงบริเวณดังกล่าวนะครับเพื่อที่จะไปตรวจสอบตรวจค้นก็ก็ ไปเจอคุณป้าเขานะครับก็ตรงเนี้ยมันก็เป็นขั้นตอนของการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ในส่วนของเรื่องการตรวจค้นเนี่ยวันนั้นเนี่ย ทางสารวัตรสืบเนี่ยก็รายงานมาว่ามีการใช้อำนาจของเจ้าพนักงานปปส ซึ่งตัว ตัวบัตรปปสเองเนี่ย ตามที่สื่อนำเสนอข่าวเนี่ยที่มีที่ที่มีข้อเท็จจริงว่าเอ่อ เอ่ออ้างตัวว่าเป็นเจ้าพนักงานปปสเนี่ย ข้อเท็จจริงตรงนี้ทางคุณป้ากับทางน้องอาจจะคลาดเคลื่อนเนื่องจากว่าวันนั้นเนี่ยรู้สึกจะมีการแสดงบัตรให้ดูให้ดูด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อเป็นแสดงบัตรของสารวัตรในวัดครับแล้วก็
อ่านั่นแหละ
เป็นท่านอื่นด้วยแต่ว่าสังกัดมันเป็นระบุสาวสภไทรน้อยครับ
อ่า ใช่ใช่ใช่
บังคับการภาคหนึ่ง
ใช่ก็มันมันเป็นบัตรตัวนี้ใช่ไหมครับ ใช่ไหมเนี่ยเขาเรียกบัตรเจ้าพนักงานปปส ซึ่งเอ่อไอ้บัตรตัวเนี้ยมันไม่ได้ออกให้เฉพาะเอ่อ เจ้าพนักงานของเอ่อปปสแต่อย่างเดียว ก็เป็นบัตรของตำรวจด้วยเจ้าพนักงานสรรพสามิตด้วยเจ้าพนักงานโดยทั่วไปที่มีอำนาจตรวจค้นจับกุมเขาจะออกให้หมดซึ่งในบัตรเนี่ยก็จะระบุตำแหน่งตามที่เราอ่านใช่ไหมฮะ
ครับผม
ว่าเป็นสารวัตร สืบสวนสภ.ไทรน้อยนะครับก็ก็ตรงนี้ก็อยากจะจะทำความเข้าใจกับน้องว่าว่าเอ่อทางสารวัตรเนี่ยเขาก็ ในฐานะหนึ่งก็เป็นตำรวจอีกฐานะหนึ่งก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าพนักงานปปสนะครับก็มีการแสดงบัตรชัดเจนนะครับในการขอที่จะเข้าไปตรวจค้นแต่ว่าวันนั้นเนี่ยรู้สึกว่า
แต่คราวนี้เราเรารู้ไหมว่าบัตรเนี้ยเป็นบัตรปปสเรารู้ไหม
อ๋ออันนี้ผมไม่ทราบครับเพราะว่าเพราะว่าเราเราดูจากสิ่งที่ตาเห็นจากข้อเท็จจริงว่ามันระบุว่าเป็นสภไทรน้อยบังคับการภูธรภาคหนึ่งครับ
อืม อ่า อ่า อ่าใช่ใช่ใช่ก็ก็ทำให้เราคิดว่าเอ้ยทำไมมันเป็นสภ.ไทรน้อยแต่ทำไมไปบอกว่าเป็นเจ้าพนักงานปปส
ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆอ่ะก็คือในอีกฐานะหนึ่งเขาก็เป็นเจ้าพนักงานปปสซึ่งซึ่งตรงเนี้ยพี่ก็ขอโทษด้วยถ้าเกิดว่าลูกน้องพี่เนี่ยสื่อสารแบบที่ไม่เข้าใจ ทำให้ทำให้ทางเราเนี่ยเอ่อ <coughs> รู้สึกวิตกกังวลนะนะเพราะว่าหนึ่งก็คือไปกันเยอะใช่ไหมฮะสองเนี่ยก็ก็ ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ด้วยมันก็อาจทำให้ประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยรู้สึกตกใจกลัวนะครับแต่วันนั้นเนี่ยก็ได้รับรายงานมาว่าจากการตรวจค้นก็ ทางคุณป้าก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับตรวจค้นก็ไม่ได้เจออะไรก็ทางเราเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรให้ความเป็นธรรมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าทุกขั้นตอนเนี่ยเรามีภาพถ่ายคลิปวิดีโอไว้หมด นะครับถ้าถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นจริงเนี่ย เราก็ดำเนินการไปตามหน้าหน้าที่นะครับไม่ต้องห่วงตรงตรงตรงนี้นะครับ
ผมผมรับทราบแต่ขอผมขอเอาไปตัดสินใจก่อน
อืมอืม
เพราะว่าผมก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่า เอ่อ จะแจ้งข้อหาเจ้าหน้าที่เพิ่มหรือว่า อะไรไงเพราะว่า
อืม
ตามตามพยานหลักฐานที่ผมมีก็ก็ก็ ก็ค่อนข้างที่จะ ร้ายแรงอยู่หลายข้อหากับเจ้าหน้าที่หลายๆคนเป็นเฉพาะรายบุคคลไปด้วยครับ
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
ทีเนี้ยคือผู้บังคับบัญชาทั้งสามเนี่ยรับทราบแล้ว
อืม
แล้วก็ปล่อยให้เป็นเป็นเป็นตามเป็นกระบวนการแล้วก็มีมีคุณทนายโป้งเนี่ยมาเป็นพยานมีนักข่าวอะไรเงี้ย
อืม อืม
ผมผมก็พอพอใจในส่วนนี้ครับ
อืมอืม
เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่เล่จังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้าน ลงพื้นที่เร่งสำรวจความเสียหายเพื่อให้ความช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบภัยหลังจากช่วงวานเย็นที่ผ่านมาได้เกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มทั้งสองตำบล เบื้องต้นพบว่ามีแปดหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบและมีบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายกว่าหกสิบหลังคาเรือน ในขณะที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่วงได้ลงพื้นที่เพื่อทำการซ่อมแซมเสาไฟที่หักโค่นและเสียหายหลายสิบต้นเนื่องจากฝนตกและมีลมกระโชกแรงทำให้ต้นไม้ใหญ่ล้มทับสายไฟฟ้าแรงสูงเสาไฟฟ้าหักและสายไฟฟ้าขาดบนเส้นทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ดสองระหว่างตำบลเขาชนกันตำบลแม่เล่ทำให้ไฟฟ้าดับทั้งตำบล นางสมจิตคิตตะโกชาวบ้านหมู่ยี่สิบสี่ตำบลแม่เล่อำเภอแม่วงบอกว่าเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ยี่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมาได้มีพายุฝนลมกระโชกแรงจนทำให้บ้านของตนหลังคากระเบื้องเปิดไปกว่าสิบแผ่นและยังมีลูกเห็บตกลงมาจนสร้างความตกใจเพราะว่าอยู่มานานกว่ายี่สิบปีก็ไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
เมื่อวานนี้ก็บ่ายสาม บ่ายสามนะ
ครับ
ทีนี้ฉันมาลงมาฉันก็นอนเปลอย่างนั้นแหละทีนี้ฉันก็มานั่งอยู่นี่เอ๊ะมันตกจริงเปล่าวะ
อ่า
คือฟ้าร้องเนี่ยเข้ากึ่งยังกึ่งยังหนูก็เข้าไปอยู่ในบ้านหนูหนูเข้าไปอยู่บ้านหนูปุ๊บ
อ่า
พองั้นปุ๊บไอ้ทีนี้ ผมมานี่เลยผมมาตรงนี้ก็มันลุกขึ้น
อ๋อมีลูกเห็บด้วย
ใช่เคยผมต้นไม้หมุน ฉันก็รีบเข้าไปอยู่ในห้อง ห้องนี้ก็ฉันก็ตกสักพักเนี่ย สักพักฉันก็นอนอย่างนี้ก็นอนเอ้า น้ำมันหยุดแต่งาวะ หนูคิดอย่างนี้ ฉันนอนเปียกหมดเลย
อ๋อมามารู้ตอนหลังว่า
ไม่ใช่หนูคิดว่าฟ้าไม่ใช่คิดว่ากระเบื้องพัง ทีนี้ป้องแป้งป้องแป้งมันเนี่ยหมาตรงบ่วงก็ถูกหัวหนูแล้วน่ะ
อ่า
ทีนี้หนูวิ่ง เข้าไปในห้องทัน มันมีไอ้นั่นใช่ไหมอะไรสองแผ่น
กระเบื้อง
เบื้องไอ้ บนมีกระดาน
และ เหตุการณ์อย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นทุกปีไหม
เฮ้ยบ้านกูไม่เคยโกง
ไม่เคยโดน
เพิ่งโกงช่วงเนี่ยเนี่ยเพิ่งโกงครั้งนี้แหละมันก็มาอยู่ยี่สิบสามสิบปีนะ
อ๋อ
จ้ะเพิ่งโกงเนี่ย
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
องค์การบริหารส่วนตำบลลาดยาว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ นายประสิทธิ์หยัดน้ำ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลลาดยาว พร้อมด้วยผู้นำชุมชน ร่วมกันเปิดกิจกรรมทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิล ณ ศาลาการประเรียน ศูนย์ปฏิบัติธรรม สวนธรรมประทีป หรือวัดป่าช้า โดยมีนางสาวสุวัชรีศรีกัมพีในอำเภอลาดยาว เป็นประธานในพิธีเปิด โดยก่อนเริ่มพิธีเปิดผู้นำชุมชนหมู่ที่สอง หมู่ที่สี่ หมู่ที่ห้า หมู่ที่หก และหมู่ที่สิบ ได้เดินรอบตลาดเพื่อขอรับบริจาคขยะรีไซเคิลจากตามร้านค้าในตลาดลาดยาว และรอบนอกที่อยู่ใกล้เคียงร่วมกับชุมชน เพื่อรณรงค์ให้เห็นความสำคัญของปัญหาขยะ ซึ่งขยะรีไซเคิลที่ได้ในวันนี้จะนำไปทอดผ้าป่าขยะ เปลี่ยนขยะเป็นเงิน เพื่อสนับสนุนกองทุนขยะชุมชนต่อไป ด้านนางสาวสุวัชรีศรีกัมพีในอำเภอลาดยาว เปิดเผยว่าปัจจุบันปัญหาขยะมูลฝอย เป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่สำคัญ เนื่องจากการผลิตสินค้าและบรรจุภัณฑ์ในรูปแบบต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคมีมากขึ้น ประกอบกับประชาชนไม่เห็นถึงความสำคัญ ในการคัดแยกขยะมูลฝอยและของเสีย จึงส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในด้านต่างๆ ทางจังหวัดนครสวรรค์จึงให้ทุกหน่วยงาน ร่วมกันขับเคลื่อนนโยบาย ในการลดปริมาณขยะ และเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการขยะ และของเสียอย่างเป็นรูปธรรม โดยดำเนินการรณรงค์ สร้างจิตสำนึกในการคัดแยกขยะให้เกิดขึ้น เพื่อลดปริมาณขยะลง ด้านของนายประสิทธิ์หยัดน้ำ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลลาดยาว กล่าวว่ากิจกรรมทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิล เพื่อเปลี่ยนขยะเป็นเงิน และการจัดตั้งธนาคารขยะ มีการประชาสัมพันธ์ให้โรงเรียนและชุมชนในพื้นที่ เพื่อรณรงค์ให้ทุกคนเห็นถึงความสำคัญของปัญหา ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่จะให้คนในชุมชน รับรู้และมีส่วนร่วมกัน ในการแก้ไขปัญหาขยะในพื้นที่อย่างยั่งยืนต่อไป
ครับก็ โครงการ ทอดผ้าป่านะครับขยะรีไซเคิลขององค์การบริหารส่วนตำบลลาดยาวนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้มีท่านผู้นำ หลายๆหมู่เช่น ผู้ใหญ่หมู่หมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองนะครับหมู่สิบหมู่หกหมู่สี่หมู่ห้าซึ่งเราจะนำมาเป็นต้นแบบก่อนในการทำขยะรีไซเคิลของของเรานะฮะ สืบเนื่องมาจากเรื่องการขยะเนี่ยมันเป็นปัญหาเรื้อรังแล้วก็ ค่อนข้างจะแก้ปัญหาลำบากตอนนี้เราต้องทำให้มันเป็นตัวอย่างก่อนนะครับเพื่อให้ยั่งยืนก็คือมีการ จัดการเอาขยะมารวมกันแล้วก็ส่งขายหรือว่าคนที่ เก็บเป็นครัวเรือนเนี่ยไม่สามารถมาได้เราก็จะ มีเจ้าหน้าที่ไปเก็บ เอามาขายให้ และหรือและบางบาง ขั้นตอน ถ้าไม่รับเป็นเงินเราก็มีของครัวเรือนสำหรับความจำเป็นที่ที่ไว้ใช้ให้แลกกับขยะอันนี้มากน้อยก็อยู่ที่จำนวนขยะที่นำมาแลกนะครับอนาคต ก็เราจะขยายไปอีกในตำบลลาดยาวมีสิบห้าหมู่ตอนนี้นำร่องอยู่สิบห้าหมู่นะครับก็หวังว่า มันจะเป็นแนวทางที่เราช่วยกันทำและเกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมในการคัดแยกและลดขยะ ซึ่งมีจำนวนปริมาณมากได้นะครับ
ที่โรงแรมแกรนด์ฮิลล์รีสอร์ทแอนด์สปา อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพ ผู้นำคลื่นลูกใหม่จังหวัดนครสวรรค์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ตัวแทนจากทางภาครัฐและภาคเอกชน ผู้บริหารหอการค้าจังหวัดนครสวรรค์ และภาคประชาชนเข้าร่วมในโครงการ ทั้งนี้เพื่อพัฒนาความพร้อมของผู้นำคลื่นลูกใหม่ของภาครัฐและเอกชน ในการเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง สร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างข้าราชการและเอกชนรุ่นใหม่ ในการทำงานร่วมกัน เพื่อพัฒนาขีดความสามารถ ความรู้ ทักษะ ทัศนคติ และการสร้างการรับรู้ในการขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดให้บรรลุเป้าหมาย โดยเป็นการอบรมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นประสบการณ์ ร่วมกันวางแผนและขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดที่ทันกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ และสอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาจังหวัด
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
สำเนาบัตรประชาชน หลักฐานสำคัญในการทำธุรกรรมต่างๆ ซึ่งเหล่ามิจฉาชีพอาจจะนำสำเนาของเราไปใช้ในทางที่ไม่ดี และส่งผลร้ายต่อเราได้โดยไม่รู้ตัว นี่คือภัยไซเบอร์ การถ่ายเอกสารสำเนาบัตรประชาชนยังมีความจำเป็นอยู่ในการยื่นเป็นหลักฐานในการสมัครงานหรือการทำธุรกรรมต่างๆ และยิ่งในปัจจุบันการทำธุรกรรมหลายๆ อย่างจำเป็นต้องให้เราส่งเอกสารสำเนาผ่านทางออนไลน์ การส่งบัตรประชาชนของเราให้ปลอดภัยจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะถ้าป้องกันไม่ดีจะเป็นเครื่องมือชั้นดีที่มิจฉาชีพจะนำสำเนาของเราไปใช้งานในทางที่ไม่เหมาะสมได้ครับวันนี้ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์รวบรวม ห้า เคล็ดไม่ลับที่จะทำให้ทุกคนส่งสำเนาบัตรประชาชนได้อย่างปลอดภัยครับ หนึ่ง อย่าถ่ายเอกสารหลังบัตรประชาชนโดยเด็ดขาด ในอดีตเราอาจจะคุ้นเคยกับการถ่ายเอกสารบัตรประชาชนทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แต่ในปัจจุบันการถ่ายหลังบัตรประชาชนนั้นอันตรายมากครับ เพราะว่าด้านหลังของบัตรประชาชนจะมีชุดตัวเลขที่เรียกว่า Laser ไอ ดี ซึ่งหน่วยงานภาครัฐ การสมัครลงทะเบียนรับสิทธิ์ต่างๆ รวมถึงแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการชำระเงิน จะใช้เลขหลังบัตรนี้ในการยืนยันตัวตนร่วมกับบัตรประชาชน ถ้ามิจฉาชีพได้ข้อมูลเลขหลังบัตรของเราไป อาจจะถูกนำไปสวมรอย ซึ่งเราอาจจะทั้งเสียสิทธิ์ และอาจจะเสียเงินโดยไม่รู้ตัว สอง ควรเขียนอะไรไปในสำเนาบัตรประชาชนบ้าง การเขียนรายละเอียดบนสำเนาบัตรประชาชนของเราเพื่อป้องกันการนำไปใช้ต่อเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ การป้องกันขั้นแรก คือการขีดคร่อมไปบนสำเนาบัตรประชาชนของเรา จากคำแนะนำของสำนักงานกิจการยุติธรรม ควรขีดสองเส้นทับสำเนาบัตรแต่ห้ามขีดทับใบหน้าครับ การป้องกันขั้นที่สอง คือการระบุว่าสำเนาบัตรประชาชนนั้นใช้เพื่อจุดประสงค์อะไร เช่น หากใช้ในการสมัครงาน ควรระบุไปด้วยว่าใช้สมัครงานกับบริษัทใด สมมุติว่าใช้สมัครงานกับบริษัท เอ บี ซี ควรเขียนกำกับไว้บนสำเนาบัตรประชาชนระหว่างเส้นที่ขีดคร่อมว่า ใช้เป็นหลักฐานในการสมัครงานกับบริษัท เอ บี ซี เท่านั้น จากนั้นเขียนคำว่าสำเนาถูกต้อง ลงลายมือชื่อ และระบุวันเดือนปีที่เราใช้สำเนาบัตรประชาชนนั้นครับ ที่ต้องเขียนกำกับไว้แบบนี้ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้สำเนาบัตรประชาชนของเราถูกนำไปใช้ในจุดประสงค์อื่นนั่นเอง สาม เราควรเขียนรายละเอียดต่างๆไว้ที่ตำแหน่งไหน หลายคนอาจสงสัยว่าเราควรเซ็นสำเนาถูกต้อง รวมถึงเขียนวัตถุประสงค์ที่ใช้ไว้ตรงไหนดี ซึ่งบริเวณที่ควรเขียนที่จะปลอดภัยที่สุด ก็คือเขียนทับลงไปบนสำเนาบัตรประชาชนเลยครับ ที่สำคัญคือไม่ควรเขียนที่พื้นที่ว่างๆบนกระดาษรอบๆสำเนานะครับ เพราะถ้าหากมิจฉาชีพได้สำเนาบัตรประชาชนของเราใบนั้นไป อาจจะตัดรายละเอียดที่เราระบุไว้ และนำสำเนาของเราไปใช้ในกรณีอื่นได้อย่างง่ายดาย สี่ การสแกนบัตรประชาชนในแอปพลิเคชันทางการเงินต่างๆ ในปัจจุบันแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์จะต้องให้เราสแกนบัตรประชาชนเพื่อเป็นการยืนยันตัวตน ในกรณีนี้เพื่อเพิ่มความปลอดภัย เราสามารถใช้วิธีที่มีการแชร์กันทางโซเชียลได้นะครับก็คือก่อนที่จะสแกนบัตรประชาชน ให้นำบัตรประชาชนของเราใส่ในถุงพลาสติกใส จากนั้นใช้ปากกาที่สามารถเขียนลงบนพลาสติกได้ เขียนระบุการใช้งานบนถุงซ้อนบริเวณบัตร ซึ่งศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ได้สอบถามกับสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ เอส ดี เอ แล้ว ได้รับการยืนยันว่าวิธีนี้สามารถใช้ได้นะครับ และทาง เอส ดี เอ ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมไว้ว่า หากกรณีที่ข้อมูลบางอย่างบนบัตรที่ไม่จำเป็นต้องส่งให้ผู้ขอข้อมูลนำไปใช้ เช่น ศาสนา ก็สามารถระบายปิดข้อมูลเหล่านั้นได้ด้วยเช่นกันครับ ห้า ส่งสำเนาบัตรประชาชนเท่าที่จำเป็น และส่งให้กับบุคคลที่เชื่อถือได้เท่านั้น ข้อมูลบัตรประชาชนของเราเป็นเหมือนกุญแจในการทำธุรกรรมต่างๆแทนตัวเรารวมถึงการเข้าถึงข้อมูลอื่นๆของเราได้ดังนั้นควรใช้สำเนาบัตรประชาชนในธุรกรรมที่มีความจำเป็นเท่านั้นและจะต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าผู้ที่เราจะส่งสำเนาบัตรประชาชนให้นั้นเป็นผู้ที่เชื่อถือได้จริงๆและนอกจากนั้นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังก็คือการเผยแพร่รูปบัตรประชาชนของเราผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์รวมทั้งแอปพลิเคชันในการสนทนาต่างๆไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปบัตรตรงๆการนำมาถ่ายรูปคู่หรือการเผลอถ่ายติดเข้าไปกับรูปภาพอื่นๆโดยไม่ทันระวังก็ถือว่าอาจเป็นอันตรายนะครับ และทั้งหมดนี้คือห้าวิธีที่จะทำให้เราใช้สำเนาบัตรประชาชนของเราได้อย่างปลอดภัยนะครับมิจฉาชีพอยู่รอบตัวเราและตั้งใจจะหาทางหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวของเราอยู่ตลอดดังนั้นควรป้องกันไว้จะปลอดภัยที่สุดนะครับ บนโลกออนไลน์มีอันตรายหลายรูปแบบที่คุณอาจไม่คาดคิดมาร่วมเฝ้าระวังและรู้ทันภัยที่อาจเกิดขึ้นได้กับชัวร์ก่อนแชร์ภัยไซเบอร์
ชัวร์ก่อนแชร์ ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องอาจทำให้เกิดผลเสีย เช็คข้อมูลให้ดีก่อนแชร์นะคะ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม
สักวันดอกรักจะบานในใจคนไทยทั้งพ้องบทเพลงที่เราร่วมร้องมันคงต้องมีความหมาย ไม่ได้มาต่อสู้ หรือเรียกร้องสิ่งใด แค่เพียงหวังในใจ อยากเห็นคนไทยรักกัน จึงขอเป็นต้นกล้า บนพื้นดินแตกระแหง ท่ามกลางความขัดแย้งจะขอเป็นผู้แบ่งปัน เพื่อรักยังคงอยู่ เราจึงมารวมกัน มือจับมือประสาน ใจเกี่ยวร้อยดวงใจ จากขับขานบทเพลงเพื่อความหวัง ปลุกพลัง ที่ยังถูกซ่อนไว้ ความหวัง ครั้งนี้ดังลมหายใจ ของคนไทยผู้มีหัวใจรักแผ่นดิน จนกว่าดอกรักจะบาน ไม่ว่านานแค่ไหน ศรัทธาที่อยู่ในใจ ต้องไม่มีวันสูญสิ้น หัวใจต้องไร้เส้นแบ่ง ความหวาดระแวงต้องโบยบินเสียงแห่งความหวังต้องได้ยินทั่วทั้งใต้ฟ้าแผ่นดินไทย จากคำขานบทเพลงเพื่อความหวัง ปลุกพลัง ที่ยังถูกซ่อนไว้ ความหวัง ครั้งนี้ดังลมหายใจ ของคนไทยผู้มีหัวใจรักแผ่นดิน จนกว่าดอกรักจะบาน ไม่ว่านานแค่ไหน ศรัทธาที่อยู่ในใจ ต้องไม่มีวันสูญสิ้น หัวใจต้องไร้เส้นแบ่ง ความหวาดระแวงต้องโบยบินเสียงแห่งความหวังต้องได้ยินทั่วทั้งใต้ฟ้าแผ่นดินไทย